พระธรรมเทศนาแผ่นที่หนึ่งร้อยสองลำดับที่สี่ โดยหลวงพ่ออินทร์ถวายสันตุสโก วัดป่านาคำน้อยจังหวัดอุดรธานี แสดงธรรมในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีชื่อเรื่องว่า หยุดเกิดก็หยุดทุกข์
เสร็จแล้วยังลูกหลานอยู่ในความสงบ เมื่อวาน หลวงพ่อออกไปดูงาน ที่พวกครูบา ขนขยะขึ้นมาจากลำคลองห้วยลาง ยังไม่เสร็จนะ วันนี้ให้ครูบาไปช่วยๆกันดูอีกนะ ให้หลวงตาต๋องเป็นหัวหน้านะ หลวงตาต๋องนะเป็นผู้ชำนาญการ เพราะ เคยเป็นฆราวาสมาแล้วรู้จักวิธีการ เอิ้นครูบาองค์ใด ไปเป็นศพไปซอยกันลือออกให้หมดมือเนี่ย เพื่อเปลี่ยนทิศทางของน้ำคือหวยล่างมันมีมันมี มันมีหวยล่างเก่า บาดในเฮาก็เฮ็ด ซี่ซี่ไว้สำหรับสำหรับกันสัตว์ออกไป บ่ให้สัตว์ออกไปพวกเก้งพวกหมูป่าพวกมันบ่ให้ออกอยู่ในลำล่างเพราะหน้าแล้งมันน้ำมันหน่อย มันก็เสียอีกแนวหนึ่งบาดเนี่ยพอตกหน้า น้ำ ไหลมาเนี่ยมันขี่เหอะมันมาเปิด พอมันมาเปิดนะน้ำไหลบ่ได้บ่เนี่ยน้ำไหลไหลน้ำเปลี่ยนทิศทางใหม่บ่เนี่ยโอ้ย กว้างเป็นหวยใหม่ได้อเบิ่งบ่จืด เป็นถึง สิบเกือบยี่สิบเมตรของความกว้างของหวยล่าง หลวงพ่อไปเห็นมือว่านโอ้ตาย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  ก็เลยให้พระลื้อ ลื้อตรงที่เป็นหวยเก่า ที่เป็นขยะที่มันเปื้อะอยู่ใน สี่ปูนซีเมนต์ออก ให้น้ำไหลกลับมาทางเก่าแล้วก็ปิดทางนั้น ปิดทางน้ำใหม่ นี่แหละเมื่อวานหลวงพ่อไปเห็นนะพระลื้ออยู่เกือบมัดมือปอแล้ว มันกี่เหอะมันหลาย มีมัดอยู่ในหันมันออกไป เออที่ของจากชาวบ้านของชาวบ้านมี พวกด่างบอก ไอ้ยังไอ้ยังตัวไอ้ยังอยู่ในหันมันออกไป หลวงพ่อไปนั่งเบิ่งหมู่บ้าน เพราะนั้นมือเนี่ยให้พวกครูบาไปซอยๆกันเนอะ และอีก ต้นไม้ที่น้ำมันลูก มันไหลทับขี่ทรายมันไหลทับกับ คันเห็ดพอท่านแล้วซอยๆกันไปเทศอีก ไปฟื้นขึ้นมา ให้เบิ่งเบิ่งนะให้ท่านรุ่นไปเบิ่งช่วยๆเบิ่ง ไปตรวจตาเบิ่งช่วยๆกันตรวจตราดู ต้นไม้ที่มันน้ำไหลทับมันมีขี้เหอะ ขี้ตม มันปิดมันทับต้นไม้ก็ไปดึงขึ้นขึ้นมาฟื้นขึ้นมา แล้วก็เอาไม้เสียบ ให้มันเป็นให้มันตั้งต้นตั้งลำได้อีกกับมันตั้งต้นตั้งลำได้มันก็จะขึ้นละบาดเนี่ย เพราะว่าน้ำมัน มาอย่างแรงเลย เสียหาย อย่างที่หลวงพ่อได้ประกาศไปแล้วนะเรื่อง กำแพงก็ล่มล่มหมด หลาย ช่อง เป็นร้อยกว่าเมตร แต่ถนนขาดเนี่ยที่ในวัด มันโมเมนขาดถนนดินลาบเนี่ยมันล่องห่วย พอลงห่วยเฮ้าเหตุเป็นบอกคอนเวิร์ต ให้ค้นขาม แต่ในมันน้ำกระแทกมากมันขาด มองกลางห่วยเนี่ย เลิกเป็นนึกสิบกว่าเมตรพุ่นนะ ก็เลยนี่แหละปัญหา ในวัดของเรา พอมันสรุปแล้วก็คือที่มันกว้าง ที่วัดของเขาทั้งหมด พันสามร้อยห้าสิบไร่ แล้วก็มีห่วยใหญ่ผ่านกลาง นี่แหละปัญหาคือห่วยใหญ่ที่ผ่านกลางวัดเนี่ยนะ เขาก็ทำให้เขื่อนมันก็มีประโยชน์ เป็นที่ สัตว์ป่า พวกสัตว์ทั้งหลายได้พึ่งพาอาศัยพวก กุ้งหอยปลาปูนะมันก็อยู่ในห่วย อุดมสมบูรณ์ แต่ว่าพิษภัยของมันก็อย่างที่พวกเฮาได้รู้ได้เห็นเนี่ยนะ อันไหนมีคุณอันนั้นก็มีโทษอันไหนก็มีโทษมันก็มีคุณอยู่ในหันคือกัน เพราะนั้นในพวกเฮาเบิ่งข้าวมันมีโทษเฮาก็ต้องแก้ไขแหละ มันมีคุณก็แล้วไป ตรงที่มันมีโทษเนี่ยนะพวกเฮาต้องช่วยช่วยกันดู ให้ผู้ใดผู้หนึ่งองค์ใดองค์หนึ่งเบิ่งบ่ได้ละงานเนี่ย ต้องพร้อมต้องการความพร้อมเพียงสามัคคีคนในวัดของเฮานะ ตั้งฝ่ายในครัวก็เบิ่งช่วยๆกันเบิ่งนะ ทาง ครูบาทั้งหลายก็ช่วยๆกันเบิ่ง มันก็บอกกี่มือหรอกเดี๋ยวก็จบหรอก ก็มันเสียหายขึ้นมากก็เสียหายนมนาน วันนี้เป็นวันที่สิบสองวันเสาร์ที่สิบสอง พฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วันนี้พี่น้องประชาชน คงจะได้ยินข่าวว่าน้ำท่วมนายูงถนนหนทางตัดขาด อำเภอนายูงอยู่ในเกาะ กลางดง หลายวันพอสมควร สองสามวัน จึงทำถนนผ่านเข้ามาได้แต่เดี๋ยวนี้ก็ถนนทุกสายก็ ไปได้สะดวกพอสมควรนั่นแหละแต่จะให้สะดวก เหมือนแต่ก่อนก็คงจะไม่เพราะว่ามันเหม็น อะไรทำถนนเหล็ก เขายกถนนเหล็กมาพาดพาดพาด ก็ทำให้รถ โดยสารวิ่งได้อะไรวิ่งได้รถบัสวิ่งได้ ก็สะดวกในระดับหนึ่ง ต่อไปก็คงจะซ่อมหัวหัวสะพานโดยมากหัวสะพานมันขาด ในละแวกนี้ในช่วงน้ำท่วมคราวนี้ครั้งนี้ เสียหายคือหัวสะพาน แต่ตัวสะพานแท้ๆก็ไม่เป็นไรเพราะเป็นคอนกรีต แต่หัวสะพานจุดอ่อนของสะพานทุกสะพานเพราะนั้นทางหลวงทั้งหลายเนี่ย ก็รู้อยู่แล้วว่าหัวสะพานมันมีจุดอ่อน ทางหลวงทั้งหลายก็น่าจะคิดได้หลวงพ่อนะ มีแต่ปริญญาโทปริญญาเอกทั้งทั้งนั้นเลย แต่หลวงพ่อมองเห็นหลวงพ่อยังคิดออกขนาดป สี่นะหลวงพ่อยังคิดออกว่าจะแก้ไขยังไง ลงทุนหน่อยเดียว ทำให้ทำให้ทำให้ไม่หัวสะพานขาดนะคอสะพานไม่ขาดทำยังไงนะ ถ้ามาศึกษากับหลวงพ่อนะปริญญาเอกนะหลวงพ่อจะสอนให้ว่างั้นแต่ ถ้าหลวงพ่อพูดจะได้เหมือนกับก้าวไกลนะแต่ตามไม่จริงกันอย่างนี้ ไปที่ไหนก็มีแต่หัวสะพานขาดนะหลวงพ่อก็เลยรำคาญก็เลยพูดคำนี้ขึ้นมานะ พวกทางหลวงเนี่ยทำยังไง แต่ตามไม่จริงน่าจะแก้ไขวิธีการแก้ไขมันจะยากอะไรลงทุนอีก แล้วก็ มัน หัวสะพานมันขาดมันสะพานขาดทุกอันเลย เออ ทำไม แต่มันแก้ไขไม่ได้เหลือเพียงแค่นี้ ก็รู้รู้อยู่เลยน้ำท่วมมาแต่ไรกับหัวสะพานขาด คอสะพานขาด ตรงถนน เชื่อมกับสะพานนะตรงนั้นมันขาดโบเวไปหมด จะทำวิธีการแก้ไขไม่เห็นมันยากที่ตรงไหนเลยหลวงพ่อไปมองเห็นแล้ว ขนาดป สี่ อย่างหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อยังมองเห็นได้ จุดอ่อนของมันคือตรงไหน ทำไมทางหลวงมัน ไม่ได้เรียนศึกษามาทางวิศวะทางนี้เหรอหลวงพ่อยังว่านะ ฝากไปหากรมทางหลวงด้วยนะลูกหลานนะข้างใครได้ยิน ฝากฝากไปหากรมทางหลวงด้วย ทำไมหัวสะพานมันยังขาดอย่างนี้บ่อยๆ ไม่มีวิธีการแก้ไขให้มันดีกว่านี้หรอนะ นี่แหละทางอำเภอนายูงของเราก็เป็นเกาะ ทางโปงทองก็คอสะพานขาด ทางห้วย นายูงทางห้วยทรายทางนี้ก็สะพานขาดทางไปน้ำโสมก็หัวสะพานขาด ทางไปภูก้อนก็คอสะพานขาดบ้านเพิ่มก็คอสะพานขาดเนี่ย <laughs> ดูดูแล้วมีแต่คอสะพานขาดลงไป สะพานยังดีอยู่แต่คอมันนะที่มันเชื่อมกับสะพานนะ ดินมันถล่มลงไป ผลในสุดก็ได้เอา นี่แหละเอา สะพานเหล็กมาพาด หรือเอาไม้มาพาดสะพานเหล็กมาพาดเสี่ยงไหมมันก็เสี่ยงอยู่เอาไม้มาพาดอันตรายอยู่ แต่มันก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าจะทำยังไงนะ อันนี้ก็คือ ช่วงนี้เราอยู่ในเกาะ สองสามวันแต่วันนี้ออกได้แล้วล่ะพี่น้องศรัทธาญาติโยมลูกหลาน ใครจะเข้ามาก็เข้ามาได้อำเภอนายูงใครจะมากราบพระภูก้อนก็มากราบได้ ไปมาหาสู่ได้สะดวกแล้วล่ะนะ สะดวกพอสมควร แต่ถึงยังไงก็ตามนะพี่น้องศรัทธาญาติโยมลูกหลานนั่นคือภัย ภัยวิบัติ เราไม่คาดคิดเราไม่คาดหมายเราไม่ได้คาดล่วงหน้าแต่ตามไม่จริงคาดอยู่คาดล่วงหน้านะแต่ไม่รู้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่เวลาใด เราก็ไม่ได้ ตั้ง รับต่อสู้พอสมควรอย่างกำแพงหลวงพ่อหลวงพ่อก็ว่าทำดีที่สุด แข็งแรง ออกจากลำห้วยไปก็ทำเป็นแผงเข้าไปยาวไปเกือบ สิบยี่สิบสามสิบเมตรเพื่อไม่ให้น้ำมันกัดเซาะ แต่มันเอาเลยกว่านั้นไปอีกทีนี้ <laughs> มันเลยกว่าที่เราตั้งเตรียมท่าไว้อีกนั่น เป็นรูโหวเลยทีนี้นั่นแหละ กับธรรมชาติเราจะทำยังไงได้ แล้วก็แก้ปัญหาไปเป็นอันๆเป็นเรื่องๆราวๆไปเท่านั้นเอง นี่แหละแต่ถึงยังไงก็ตาม อันนี้ก็ให้ถือว่าเป็นภัย อุทกภัย ภัยเกิดจากน้ำท่วมเกิดภัยจะเกิดจากน้ำ แล้วก็ วาตภัยเกี่ยวกับพายุ ช่วงเดือนเมษาพฤษภาคมพายุนะท่านนะพายุโซนร้อนพายุ อะไรที่เข้ามา เรียกว่าวาตปะวาต วาตปะตปะภัย วาตภัย อัคคีภัยก็คือไฟภัยจาก ไฟไหม้ โจรภัยภัยคือจากโจรผู้ร้ายศึกสงครามมันมีมาก เรื่องภัยต่างๆที่จะหลวงพ่อที่จะไล่ให้ฟังเนี่ยโอ้โห ล้วนแล้วแต่ พวกเราได้เตรียมพร้อมกันทั้งนั้นนะ ภัยติดตามมาโดยตลอดก็คือ ภัยความแก่ เออและก็ภัยความเจ็บ และก็มรณะภัยคือความตายในที่สุด อันนี้คือคือเราอยู่ในโลกวัฏฏะสงสารนี่ไม่เจอครั้งใดก็เจอครั้งหนึ่งคราวใดก็ต้องคราวหนึ่งไม่มากก็ต้องน้อย เพราะนั้นพระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกทั้งหลายท่านมอง บวกลบคูณหารดูแล้วว่าอยู่ในโลกวัฏฏะสงสารนี่ มีแต่พิษภัย มีแต่ความ เอ่ออยากอยู่ด้วยความหวาดผวาอยู่ด้วยความทุกข์ยากลำบาก ท่านจึง ตั้งคำถามขึ้นมาว่า ความสุขที่แท้จริงของมวลมนุษยชาติคือตรงไหนอย่างไร ความสุขที่แท้จริง ว่าข้าพเจ้ามีเงินมาก มีเงินมากกับ กลัวคนจะมาเบียดบังกลัวคนจะมาคดโกงกลัวคนจะมาปล้นมา อะไรมากมายอีกเหมือนกัน หาความสุขไม่ได้ทุกข์ในการการมีอีกต่างต่างหาก ถ้าเราบอกเออเอาเถอะมันมีมันทุกข์วะ ไม่ต้องมีแล้ววะ ไม่ต้องมีก็ทุกข์อีกแบบเด็กอีกไม่มีอันจะอยู่จะกินจะไปที่ไหนก็ลำบากอีก บอกว่าเออเอาเถอะ ทุกข์มีดีกว่าทุกข์จนนะ ก็ยอมรับไปอย่างนั้นไปอีก มันก็ดีกว่า ยามทุกข์มีก็ดีกว่ายามยามทุกข์ที่มันจน แต่มันก็มีความทุกข์อีกเหมือนกัน เพราะนั้นความสุขที่แท้จริงนั้นคืออะไร มีก็ทุกข์ไม่มีก็ทุกข์ ญาติโกโหติกา มีมากเดี๋ยวก็ทะเลาะวิวาทกันก็ทุกข์อีกลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาญาติโยม อยู่ด้วยกันหลายคนก็ทะเลาะกัน ไม่เข้าใจกันก็ทุกข์อีกถ้าไม่มีซะเลยก็ทุกข์อีก มันล้วนแล้วแต่ทุกข์ ทุกขังทั้งหมด ถ้าเราคิดดูให้ดีนะ มันตามมันเป็นตาม ตามความเป็นจริงของที่พระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกที่ท่าน ได้กล่าวได้สอนไว้เพราะนั้นพวกเรา เเป็นพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัทพระพุทธองค์สอนว่าจะทำยังไง จึงจะแก้ทุกข์เหล่านั้นได้ พระองค์ก็ไม่มีทางอื่น นอกจาก บำเพ็ญทางด้านจิตใจ ชำระกิเลสภายในใจไม่ให้มาเกิด ถ้ามาถ้าไม่เกิดแล้วก็ไม่ตาย ถ้าเดี๋ยวนี้ยังเกิดอยู่ยังเป็นวิบาก มันมันเป็นวิบากในอดีตคือวันก่อนวันหลัง ที่เราเกิดขึ้นมาแล้วอดีตเป็นวิบากในอดีตชาติ แต่พอมาชาตินี้ถ้าเราได้ศึกษาธรรมะทำคำสอนของพุทธะ เรากำจัดกิเลสภายในใจคือกิเลสราคะโทสะโมหะโลภโกรธหลงในจิตใจออก จิตใจที่บริสุทธิ์หลุดพ้น จากอาสวะกิเลส จากนั้นก็หยุด หยุดในการหมุนเวียนหยุด ในการก้าวเดิน แปลว่าสต็อป หยุด ในการก่อภพก่อชาติต่อไปภายภาคหน้าเพราะว่า สิ่งที่จะให้เกิดนั่นคืออะไรพระพุทธองค์ไปค้นคว้าศึกษา ที่โคลนต้นโพวันเดือนหกเพ็ญพระองค์ได้ค้นคว้าศึกษาดูแลดูแล้ว ท่านจึงได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณท่านประกาศแล้วว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเรา เราจะไม่มาเกิดอีกแล้วสิ่งที่เราที่เรา ทำสิ่งที่ทำให้เราเกิดนั่นคือ กิเลสราคะกิเลสโทสะกิเลสโมหะโลภโกรธหลง แต่บัดนี้เราได้ชำระ กิเลสเหล่านั้นออกจากพระทัยของเราแล้วด้วยตปธรรมคือศีลสมาธิปัญญา เรารู้แจ้งเห็นจริงแล้ว เ เราพ้นจาก อวิชชาคือ ความโง่เง่าแล้ว เราเป็นผู้รู้แจ้งเห็นจริงแล้ว เราจะไม่มาเกิดอีกแล้วนะ นี่แหละอันนั้นคือความสุขที่แท้จริงตามแนวแถวของพุทธะ ถ้านอกจากนั้นลงมาแล้วนะ มันมองไม่เห็นเลยความสุข ในโลกวัฏสงสาร แต่ละ สรรพสัตว์ทั้งหลายถ้ารู้นะถ้ารู้ใน ถ้าเราดูในสารคดี ท่องท่องสัตว์โลกโอ้โห ดูดูแล้ว มันไม่น่ามาเกิดเลย เเพราะนั้นเรามาเกิดเป็นมนุษย์ก็เถอะ ก็เรื่องราวที่ สำหรับมนุษย์ชาติก็อย่างที่พวกเราท่านทั้งหลายได้เห็น เราไม่คาดไม่คิดเหมือนกัน เดือนสิบสองแล้วเนี่ยเดือนออกพรรษาเดือนสิบเอ็ดเพ็ญ เดือนสิบสองก็จะหมดอยู่แล้วลำล่อเนี่ยอีกไม่กี่วันก็เดือนสิบสองเพ็ญทำไมฝนมันมันมามาได้อย่างไง เออฝนหลงฤดูจะว่าฤดูก็ไม่ใช่มันก็อยู่ในเขตฤดูฝนอยู่แต่ช่วงโค้งสุดท้ายนะ เออถ้าเป็นนักมวยก็ไปว่า เกือบจะตีละครังแป้งแล้วงั้นเออ ไปว่าโดนน็อก นี้ก็เหมือนกันนะ วัดของเราคล้ายๆว่าจะหมดเขตฤดูฝนเดือนสิบสองเพ็ญ สองวันข้างหน้าเนี่ยหมดหมดเขตฤดูฝนหมดเขตกฐินนะ เออมันก็ พา อุทกภัยก็ถล่มลงมา คืนวันที่แปดนะ คืนวันที่แปดสี่ทุ่มนะ เออแล้วก็เที่ยงคืนเป็นวันที่เก้าใช่ไหมล่ะ ตีหนึ่งก็เป็นวันที่เก้านะ มันถล่มมาตั้งแต่วันคืนวันที่แปด ประมาณสักสี่ทุ่มแต่หลวงพ่อเนี่ย หลวงพ่อ นอนหลับแล้วประมาณนั้นนะ หลวงพ่อพักตามปกติหลวงพ่อจะพักประมาณสี่ทุ่มครึ่งนะ เออมันก็คงจะมาประมาณสี่ทุ่มกว่าๆนะ หลวงพ่อกำลังนอนหลับ พอ ฟ้าร้องเสียงดังนะประมาณสักเที่ยงคืน หลวงพ่อก็ตื่นขึ้นมาพอฟ้าร้องแรงนะล้างแรงมากๆนะจนแผ่นดินกระเทือนหมดนะ หลวงพ่อก็จับไฟฉายส่องดูไอ้นาฬิกาเวลาเท่าไหร่ปะ ก็เที่ยงคืน เออประมาณเที่ยงคืนโอ้ฝนทำไมแรงนักวะวะ แล้วก็ตกติดต่อกันไปฟ้าก็ร้องอยู่ตลอดนะจนถึงตีสามตีสี่นะวันนั้น ฝนยังได้หยุดโธ่ มันน้ำจะไม่ท่วมเลยเนี่ยวะแต่มันตกแต่เฉพาะวัดเราก็ไม่เป็นไรหรอกวะ ถ้ามันตกวงกว้างแล้วก็น่าห่วงนะวันนี้วะ ปวดที่สุดไม่ใช่ตกวงแคบมันตกวงกว้างเลยทั้งอำเภอน้ำโสมนายูงเลยท่าน เมื่อเช้ามาก็ พระรีบรายงานตั้งแต่ ยังไม่สว่าง ขึ้นไปรายงานหลวงพ่อน้ำท่วมหลวงพ่อนะ เท่านั้นแหละโอ้โถ หลวงพ่อก็ ลงรีบลงมาเลย ดูจัดของสิ่งของอันไหนที่มีคุณค่าราคายกให้ไปขึ้นสูงให้หมดนะ กว่าจะเสร็จได้เกือบแปดเจ็ดแปดโมงแล้ววันนั้นลูกหลานไม่ได้บิณฑบาตเลย บิณฑบาตก็บิณฑบาตไม่ได้อีกต่างหากเพราะมันน้ำท่วมทางสายบิณฑบาต เนี่ยผู้ที่ไปบิณฑบาตไปก่อนหลวงพ่อ ไปก็เกือบกลับมาไม่ได้อีกน้ำมันขึ้นอย่างเร็วเลย นี่แหละอันนี้เราเท้าความให้ลูกหลานได้ได้ยินได้ฟัง เป็นเป็นประวัติการเหมือนกันนะเป็นประวัติศาสตร์อีก วันหนึ่ง ที่น้ำท่วมวัดป่านาคำน้อยของเราเสียหายถนนหนทาง แต่ก็อย่างอื่นก็ไม่ได้เสียหายหรอกพระเณรทุกอย่างทุกอย่างก็เรียบร้อย เทเสนาสนะอะไรทุกอย่างก็น้ำก็ไม่ท่วมหรอกเพราะว่าก่อนที่เราจะปลูก เสนาสนะ เราก็ได้คิด ในความปลอดภัยเหล่านี้ไว้แล้วนะ แต่ว่าที่มันอยู่ในลำคลองลำรางใกล้ๆนะอันนั้นนะ เราก็จะทำยังไงได้ธรรมชาตินะ แต่ปีหนึ่งหลวงพ่อจำไม่ผิดมั้งปีสี่สี่แปดหรือยังไงนะที่ว่าน้ำมาคราวนั้นก็รู้สึกว่าแรง แรงมาก แต่จะมาเปรียบเทียบกับคราวนี้สู้คราวนี้ไม่ได้คราวนี้มากกว่า เพราะว่าคราวก่อนมันลด มุดพื้นสะพานที่เราข้ามไปเนี่ยประมาณสัก ฝ่ามือหรือหนึ่งคืบนี่แหละมันมันน้ำมันจะลอดนอดตอด ใต้สะพานแต่คราวนี้มันขึ้น ข้ามทางหัวถนนมาเลยทั้ง สองฝากฝั่งเลย แปลว่าน้ำมันเกือบ ครึ่งฝาผนังกับ สะพานเลยปีนี้ ถ้าจะ พูดขึ้นมาอีก มันขึ้นอีกประมาณศอกกว่าๆนะ เออแต่คงจะไม่ถึงเม็ดนะเป็นประมาณศอกกว่าๆนะ มากกว่าปีปีนั้น แต่ว่าความเสียหายก็อย่างว่าพอเสียปีนั้นเราก็ไม่ได้เตรียมพร้อมเตรียมการ คงจะเสียหายมากกว่าปีนี้เรื่องกำแพงนะเกือบสองร้อยกว่าเมตร เขื่อน ที่กั้นน้ำทางหลวงมาทำให้ก็ไม่แข็งแรงกับถล่มไปทั้งสอง สองฝ่ายเหมือนกันปีนั้น นะอันนี้ก็คือพูดความเสียหาย ทางด้านวัตถุให้กับพวกเรา ถึงฝายจะขาดกำแพงจะขาด หลวงพ่อก็ไม่ได้วิตกกังวลอะไรมากหรอก ข้อสำคัญพระในวัดของหลวงพ่อเนี่ยใจจะขาดกันแล้วกัน <laughs> ถ้า ถ้าพระในวัดหลวงพ่อใจขาดเอออันนั้นน่าวิตกกังวล เอออันนี้สะพานขาดนะไม่เป็นไร เอาไว้นั้นก่อน แต่เมื่อวานแต่เมื่อวานเนี่ยกันนะ เก้งนะมันกระโดดขโยงขยงออกไปจากใกล้ๆที่สะพานจะขาดเหมือนกันนะยังดี พอหลวงพ่อไปเห็นหลวงพ่อรีบนะ เอาไม้สัก เอาไม้ไปปัก พอไปปักแล้วก็ ตีราว ใส่ราวเสร็จแล้วก็ใส่สังกะสีปิด ไม่ให้พวกสัตว์ไปได้พวกเก้งนะพวกเก้งพวกหมูป่าก็มีอยู่พวกเต่า พวกกระจงพวกอีเห็น มาก ในสัตว์ในวัดของเรา แต่มันออกไปแล้วมันเจริญรุ่งเรืองหลวงพ่อก็ไม่ว่าอะไรหรอกอันนี้มันออกไปแล้วมันจะเข้าหม้อข้าวหม้อแกงเขาหน่อยสิก็เลยเป็นห่วง ออกไปจากวัดเขามีแต่สวนยางทั้งหมด ชาวบ้านเขาก็จะเอาไปอาหารโอชะเกิดขึ้นมาแล้วจะว่าอีก เราก็สงสารพวกสัตว์ ให้พวกพระ ทำ รั้วสังกะสีปิดนะ แต่หลวงพ่อก็ยังไม่ได้ไปตรวจดูอีกว่าการทำของพระนะคิดว่า พระก็เคยเป็นช่างมาก่อนแล้วนะก็คงจะดูความเรียบร้อยก็คงจะดีขึ้นแล้วล่ะนะ นี่แหละเมื่อวานก็เห็นเก้ง กระโดดขโยงโขงเขงอยู่แถวนั้นใกล้ๆกำแพงขาดนะ นี่แหละวัดวาศาสนาจะเท่าอย่างไงศรัทธาญาติโยมเนื้อที่วัดของหลวงพ่อทั้งหมดก็ที่กำแพงล้อมรอบเนี่ย พันสามร้อยห้าสิบไร่ กว้างกว้างของวัดนะ และกับกำแพงที่หลวงตามหาบัวท่านมาสร้าง ล้อมรอบ กำแพงยาว หกร้อยกับ หกกิโลกับเจ็ดร้อยกว่าเมตร เกือบเจ็ดกิโลนะ มันจะไม่ใช่แคบเหมือนกันนะ เพราะนั้นไม่ให้มัน มีปัญหาจะเลยมันคงจะเป็นไปไม่ได้เอาละ มันมีปัญหาเกิดขึ้นมาแล้วก็พยายามแก้ไปจุดนั้นเป็นจุดๆไปนะ แต่ถึงยังไงก็ เราไม่ได้ใส่ใจทางด้านวัตถุเราใส่ใจเรื่องเรื่องนามธรรม ให้ตรงอกตั้งใจภาวนาของใครของเรานั่นแหละคือจุดใหญ่แต่สิ่งภายนอกเราก็ช่วยกันทำ มันมีอะไรขึ้นมาก็ช่วยกันแบกช่วยกันหามช่วยกันจัดช่วยกันทำใช่มันจบจบไป เมื่อจบแล้วคืออ้าวตั้งใจภาวนาปฏิบัติ หาศีลหาธรรมต่อไปหาทางพ้นทุกข์อย่ามาเวียนว่ายตายเกิดถ้าเกิดมาอาจจะทุกข์กว่านี้ เผลอๆอาจจะไปลอยคอที่ไหนก็ไม่ทราบนะเกิดมาพบหน้าชาติหน้าแต่นี่ยังไม่ได้ลอยคอเพราะมันเป็นป่าดง มันมีที่เนินที่สูงอยู่ <laughs> เเพราะนั้น เรื่องเกิดมาในโลกเนี่ย ไม่พบเลยก็ต้องชาติหนึ่งแหละเพราะหลักของพุทธศาสนาแล้วตายตายแล้วไม่สูญตายแล้วเกิดอีกนะคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานทุกคนนะ ให้ศึกษาจุดนี้ ถึงจะไม่เชื่อก็ต้องศึกษาซะก่อน อย่าไปเชื่อความคิด ความคิดความอ่านของตัวตัวเอง ต้องฟัง ถ้าว่าข้าพเจ้าพูดอะไรคิดอะไรถูกหมด พวกเราก็คงจะเป็นเศรษฐีได้ง่ายๆเหมือนกันนะ ทำไมหลวงพ่อจึงพูดอย่างนั้นอ้าว ถ้าเราคิดอะไรก็ถูก ไปดูสิ เออคราวนี้ลอตเตอรี่จะออกตัวนี้นะ ไปซื้อเอาซื้อเอามันก็รวยใช่ไหม อันนี้มัน คิดว่ามันจะออกตัวนี้มันผิดไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่หนใช่ไหมล่ะ เออเพราะนั้นเราคิดผิดมาตมนมนาน การพิจารณาตายแล้วเกิดแล้วตายแล้วสูญมันจะแม่นทีเดียวเลยไม่ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะเราต้องศึกษาต้องค้นคว้าต้องศึกษาต้องถามท่านผู้รู้ซะก่อน อันนี้คือหลักของพุทธะนะตอนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พร พวกเราที่ทำบุญของ คุณยายบุญมีผู้พวกอุทิศส่วนกุศลเนอะลูกหลานเนอะ ที่ส่วนกุศลถึงคุณแม่พวกเราแม่ของพวกเราเป็นคนที่เข้าวัดเข้าวาเลย รักษาศีลภาวนา ไปตามตามวัดต่างๆไม่ใช่แต่มาวัดหลวงพ่อนะ ไปวัดครูบาอาจารย์ ไปฟังเทศน์ฟังฟังธรรมรักษาศีลภาวนา ให้ลูกหลานทั้งหลายให้ถือเป็นตัวอย่างนะ ให้ถือคุณยายเป็นตัวอย่างนะ คุณยายเป็นคนเป็นผู้มีศีลมีธรรมนะลูกหลานนะ ยะถาวาริวหา